สวัสดีค่ะทุกคนพ้อกันอีกแล้ว เอ้า ของแท้ละ น้ำยังไหลอยู่เลย น้ำคำ กลายเป็นน้ำออกบ่อแล้วเบิ่ง เทิงๆ น่ะบ่มีน้ำเลยเด้ นี่ มันมีวางนี่ลงมานี่เบิ่ง น้ำมันยังไหลอยู่เนี่ย เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ อื้อหือ ออกบ่อเรียบร้อยค่ะ พอละมั้ง อ๋อ อื้อหือ โพดละเด้อฝนเอ้ย อยู่เทิงน่ะบ่มีน้ำหยังเลยเด้ เออ น้ำบ่มีแล้ว แต่ว่า อันนี้ จบเกม ออกบ่อเรียบร้อย <laughs> พุ้น น้ำออกบ่อเรียบร้อยค่ะ <laughs> จบเกมโรงเรียนจีน <laughs> เรียบร้อยหมู่เจ้า ถ้าว่ายังสิตกมาอีกก็คือ โอ้โหแล้ว เกินไปเลยเด้อ <laughs> คุณฝนขา อื้อหือ พุ้นนะ เบิ่งพุ้น แถวนี้ก็ มึงเนี่ย ดินยังบ่ทันแห้งเลยนี่ นะ ดินยังบ่แห้ง สิตกมาอีกเลย โอ้ นี่เด้ ของแท้เลย เนี่ย โอ้ย เบิ่ง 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 หมู่เจ้าเบิ่ง น้ำออกบ่อของแท้เลยพุ้น เนี่ย โอ้โห มันก็บ่ ทั้งๆ น่ะแห้งแล้วเบิ่ง แห้งหมดแหละ แต่ว่าดินข่อยเรียบร้อยแล้วจ้ะหมู่เจ้า พุ้น พดอยู่บอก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 อยู่พุ้น โอ้ <laughs> เบิ่งดิน ดินข่อยบัดทำกว่า <laughs> เออ แน่นอนว่ะ เบิ่งพุ้น พุ้น <laughs> เออ เฮ้อ กะบ่คักปานนี้เนาะมึงเนี่ย อื้อหือ คักขนาดเลย พุ้น นี่เหลือหยังละบาดนี่ มันขี้ดินทรายเนาะ เอ้ย มันก็ออกมาเลยแหละ เพิ่ง น้ำยังไหลอยู่ อื้อหือ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดจ้ะ สุดยอด <laughs> เบิ่งมานี่ น้องนี่ คักเป็นคักบัว น้องสาน้องนี่จนเต็ม จนเต็มหนองนี่ เบิ่งพุ้น เบิ่งพุ้น จนเต็มเด้อค่ะ พุ้นน่ะ อันนี้พามาเบิ่งตอนน้ำลด เพราะว่าตอนน้ำท่วมมันเป็นกลางคืน แต่มันยามมื้อเช้า ข่อยบ่มีเวลา ข่อยละบ่ได้มา ข่อยละเลยพามาเบิ่งอันตอนมันลดแล้ว มาเบิ่งร่องรอยมันเอา <laughs> ขนาดร่องรอยนี่ก็พอแฮงแล้วนะ เบิ่งแต่น้ำโซนแถวนี่คือแบบ คือสิท่วมเลยแถวนี้ แถวนี้คือบ่ต้องเอ่ยถึงเลย ท่วมหมดเลยนะ บริเวณนี้นะ บริเวณนี้คือท่วมหมดเลยนะคะ แถวๆ นี่นะ แถวกอหมอกหน่อไม้แถวนี้นะ คือบ่ต้องเว้าถึงนะ มีแต่ฮ่องน้ำมาเลย ท่วมหมดเลยแถวนี้นะ อื้อหือ เบิ่ง อันนี้แฮงใส่ละต้นน้ำมัน พุ้นน่ะ นี่ดิ แม่นเบิดเลยนี่ พุ้นเด้ อันนี้ เห็นบ่นี่ น้ำมันออกมาอยู่นี่ มื้อนี้พุ้น หมู่เจ้าเบิ่งพุ้น อื้อหือ พุ้น นี่สวนยางเลยเนี่ย โอ้โห เบิ่งแหน่ พุ้น ว่าเขาเว้าเอา เบิ่งแหน่ฮะ เบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ อื้อหือ หั่น เนี่ย มึงเนี่ยพุ้น พุ้นน่ะ โอ้โห พิลึกเนาะ คุณฝนขา คุณฝนพอแล้วมั้งคะ เบิ่งพุ้น เบิ่ง เบิ่ง ข่อยสิมาให้เบิ่ง ทั้งๆ มันบ่มีน้ำดอก มันมาอยู่ลุ่มพี้บัดนี้ ใส่ เจ้าเบิ่ง อื้อหือ โพดเนาะ พุ้น คักคักคัก คักอีหลี คุณฝนคะ มึง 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 หม่องนี่ มึงพุ้น โพดแล้ว เบิ่ง มาเบิ่งน้ำแม่น้องสาตัวนี้ เบิ่งดู โอ้ย อยู่นี่แล้วก็มาปลูกด้วยตะไคร้ ปลูกใส่เบิด หม่องใดว่างปลูกใส่เบิดจุอันสุพรรณแนวเลย ปะโถ เพียงกระดอกกระเดี่ยแท้นี่ อื้อหือ ฮะ หมากกระทกโลกก็บ่สุกเนาะ อุ้ย มีอยู่หน่วยหนึ่ง ให้ได้กินอยู่หน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่ง ว้า ตัวน้ำเต็มหมดละ มันสิบ่ล้นบ่หือ
บ่ล้นแล้ว มันล้นน่ะ
ฮะ
บ่ล้นเนาะ สิล้นสระนี่ได้เดียว
คือสิโพดแท้ จนเต็มออกๆ เลย
เต็มก็แล้วครับ
เออ เออ ปีนี้คือเต็มคักแท้
นี่สะพานมาเฮ็ดไว้เฮาบ่ถึงแต่ละปี ปีนี้หวาน
พิลึกน่ะ
นะ โอ้ ลูกปลานิ่น
เออ โอ้ มีหลงเหลืออยู่เนาะ
โอ้ ปลานิลมันหลาย ลูกปลานิล
โอ้ หลายแล้วลูก
ปลาดุกจมอยู่ว่า ปลาดุกกับปลาตะเพียนบ่มีลูก ปลาห่าน ทำจังว่า ผู้ใดเห็นลูกปลาดุกจะผู้ตีนจะผู้มือเนี่ย ปลาตะเพียนมันเห็นลูกอยู่
มันมีแล้วเถาะ พอได้กินแล้วเถาะ
เนี่ย ตั้งแต่ปลาตะเพียนแล้วบ่มี ปลาดุกก็มี ปลาดุกไม่เห็นแล้ว ปลาดุก ก็จม